สวัสดีค่ะ IKKIMPIM นะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำทรงผมทรง beach wave นะคะ ก็ทำผมไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ใกล้ซัมเมอร์แล้วพลาดไม่ได้ที่จะทำ how to ทรงนี้นะคะ ก็ทรงเนี้ยจะค่อนข้างยุ่งเหยิงรุงรังนะ นิดนึงเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกระจุยกระจายไปเองนะคะ เราจะต้องใช้สเปรย์ล็อกผมนิดนึงนะคะ แล้วก็วิธีการทำไม่ยุ่งยาก แต่เขาบอกว่าจะเมื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ามีเทคนิคอยู่ทำให้มันไม่เมื่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงติดตามชมได้ในคลิปเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะทำการแบ่งผมให้เรียบร้อยค่ะ โดยที่พิมก็จะแบ่งผมเป็นสองช่อแบบนี้นะคะ บนล่างแล้วก็ข้างล่างก็ปล่อยปล่อยผมเอาไว้นะคะ อันนี้คือลอนที่พิมได้เทสอุณหภูมิเอาไว้แล้วนะคะ ว่าใช้ได้จะได้สอนง่ายๆ โอเค เวลาจับช่อเนี่ยก็จะใช้ช่อที่แบบ เอ้ย ก็จะหยิบช่อออกมาแบบว่าไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ วิธีการเนี่ยก็คือเราจะม้วนออกนะคะ โดยที่เราจะตั้ง ตั้งมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแกนม้วนผมไว้ข้างหลังผมของเราและม้วนเข้ากับแกนม้วนผมได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งเอาไว้นะคะ ถ้าเมื่อยก็เอามือวางไว้บนหัวแบบนี้ค่ะ นับไปสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ก็ผมพิมพ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ วิก็โอเคแล้วนะคะ แกนม้วนผมอันนี้ก็คือเลอซาชานะคะ ไซส์ ยี่สิบห้า มอมอ นี่ปล่อยออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค หยิบผมช่อต่อไป เอามือวางไว้บนหัวอย่างนี้นะคะ เอาแกนม้วนเนี่ยไว้ข้างหน้า เอ้ย เอาแกนม้วนไว้ข้างหลัง แล้วก็ม้วนได้เลย ที่เราทำข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อยผมเอาไว้ก่อนให้มันเย็นนะคะ ยังไม่ต้องไปคลี่มัน แล้วก็อีกช่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ จับออกมาไม่ต้องเยอะมากเช่นเคยนะคะ แล้วก็ทำลักษณะมือคล้ายๆกับข้างเมื่อกี้นี้ที่พาดหัวนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาเอาลอนผมเครื่องลอนเนี่ยเอาไว้ข้างหลัง ไว้ข้างหลังแบบนี้ หลังผม แล้วก็ม้วนนะคะ วิธีการม้วนก็คือเราจะม้วนเหมือนม้วนลงมาปลาย อ่าปลายเครื่องม้วนผมเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ตั้งเอาไว้ ข้างเนี้ยจะเมื่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีหัวเอาไว้พักมือ ก็นิดนึงนะคะ ทนหน่อย อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับช่อผมแบบนี้ แล้วก็เอาเครื่องม้วนผมไว้ข้างหลังผมนะคะ แล้วก็ม้วน ม้วนนะคะเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะก็ใช้สเปรย์ล็อกเส้นผมได้เลยนะคะที่พิมใช้จะเป็น Lowland C Cool Curl Setting Hair Spray ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผมของเรานั้นล็อกแล้วก็ดูสลวยสวยเก๋นะคะจะได้อยู่นานๆเวลาไปโต้ลมโต้อะไรที่ทะเลเนี่ยนะผมมันก็จะได้ไม่คาย ก็ฉีดฉีดค่อยๆฉีดลงไป อ่ะ ก็ยังไม่ต้องไปสางมันนะคะปล่อยให้มันแบบว่าเซตตัวไปก่อนขยำได้นะคะขยำได้แต่ยังไม่ต้องสาง โอเคพอได้ผมเป็นแบบหยิกหย่อยเป็นปามี่แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเซตด้วยสเปรย์อีกทีหนึ่งนะคะ